สวัสดีครับผมวาวานะครับ ตอนนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่า อะไรวะ <laughs> Seven Days to Die นะครับ ปัจจุบันเป็น Alpha 8 เป็นแมปคราวที่แล้วนะ ตอนนี้ก็เนี่ยนะครับคราฟ ไม้โดยการ ตัดไม้ตรงนี้นะครับ จะพยายาม ในครั้งแรกที่เล่นนะครับ ตั้งใจว่าจะไม่โกงอะไรเลยนะครับ แต่ไปไปมามามันก็ไม่ได้นะ เพราะว่า มันตายบ่อยมากแล้วเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ หมามันไวอะครับ เราไม่สามารถจะยิงหมาได้ นิ่งๆอะนะ ก็เลย ใช้เชสนะครับ แล้วก็ที่โกงมาก็คือมีแค่ของกินแล้วก็ ลูกกระสุนนะครับ หายากหน่อย แต่ต้นไม้นี่ก็ทีนี้ก็ตัดแล้วก็ขุดดินนะ เพื่อเอา เคลนะครับ เพื่อใช้เคลในการ โอ้ดูความละมุน ของพื้นดินนะ ต้นไม้หญ้า แล้ว ที่โกงไปนะครับ พยายามโกงน้อย พยายามโกงให้น้อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะแบบไม่ เลียวนะครับ ไม่เหมือนจริงอะ่ะ ตอนนี้เป็นอัลฟา8นะครับ แต่เป็นแมปเดิม อ้าวเย่แล้วไง ที่ต้องถ่ายแล้วก็ต้องบินไปด้วยเนี่ย เพราะถ้าไม่บินเนี่ย จะไม่มีโอกาสรอดนะครับ ไม่ต้องหมาหรอกแค่ซอมบี้ธรรมดาเนี่ย เราถ่ายไปด้วยพูดไปด้วยยิงไปด้วยไม่ได้นะครับ เคยลองทำแล้วนะ ก็เพิ่งมาค้นพบว่าหน้าไม้เนี่ยนะครับ ครอสโบว์เนี่ยมันใช้ดีมากนะครับ มันยิงอาจจะเบาหน่อยนะครับ แต่ว่า มัน ยิงนิ่งนะครับ มันไม่เหมือน ลูกซองแบบที่อันนี้คือลูกซองเจอมานะครับ ตาม ที่รู้ได้ไม่ใช่เจอมา นั่นแหละ ก็เดี๋ยวยิงให้ดูแล้วกัน มันต้องเล็งนะครับ ถึงจะแบบว่า ซอมบี้จะตายนะครับ แล้วก็เสียงดังมากๆ ดูที่จอซ้ายดู อันนี้นะ อันนี้คราฟได้นะครับ เสียงมันจะเบากว่านะ ส่วนนี้ก็ เสียงดัง ต้องปิดซอมบี้นะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือว่าที่ อันนี้คือสิ่งที่ดีนะ คือ เนี่ย ถ้าไม่เล็งนะ มันคงหูแตกตายอ่ะ ไม่ใช่โดนยิงตายนะ แต่ถ้าเป็นคอสโบนะครับ คอสโบมันต้องเล็งอยู่แล้วใช่ไหม มันเสียงเบากว่าด้วยนะครับ ทำไมน้องดิฟล่ะคะ ยิงนมนะครับ โอเค อ้าว อ๋อ เอ้ย อ๋อ ไอ้นี่อยู่นะครับ เล็งอยู่ โอ้ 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 เอา โอ้ โอ้ย ตาย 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 ทำไงดี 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 ตกมาใจกลางโลกแล้ว โอ้ย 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 ต้อง ไอ้นี่ก่อน แล้วก็ ไอ้นี่ทีนึง แล้วก็บินขึ้น อ๋อ ตก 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 เอาไหม คือว่าเมื่อกี้นะครับ ไปกด control ให้หมอบใช่ไหม แล้วก็มันก็หมอบ เสร็จแล้วพอเรากดเป็น G นะครับ คำสั่งในการกด G คือเป็นอมตะใช่ไหม แล้วพอกด control เนี่ย ตัวเราก็จะจมลึกลงมา วิธีแก้ก็คือ ต้องยอมตายนะครับ กระสุนค้างอยู่นะครับ เอาใหม่ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเกิดข้างบนนะครับ เพราะว่า จะเห็นในจอสีเขียวๆนะครับ คือว่า เป็นกระเป๋านะ ปอนออน นี่นะครับ กระเป๋าคือนี่ คือของที่เราตกอยู่นะครับ นี่นะครับคือของของเรานะเวลาเราตายเนี่ย ก็ โอเค ขอเอา crossbow มาหน่อย ยุงใจดำมากอ่ะกัดจมูกอ่ะ ไม่ค่อยจะเป็นคนที่ตบยุงเท่าไหร่ไง ไม่ได้กลัวบาปเลยตบไม่ทัน แล้วยุงกัดจมูกอ่ะ ตอนนี้จะเห็นว่า มันไม่เห็นนะ โอเคขึ้นนะครับ ก็คือว่าตอนถ้าสมมุติว่าเราสามารถฆ่าแบบ แอบได้เอาอีกแล้วกู ล่วง ขึ้นไปขึ้นไป สามารถฆ่าแบบใช้สเตลนะครับจะคูณ2เนี่ย ผิดพลาดอีกแล้ว ก็ต้องตายอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเล็งดีๆก่อนนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะไอ โหมด เนี่ยมันก็เนี่ยถ้าพลาดปุ๊บก็ตกโลกอ่ะ แต่ว่ามันก็แก้ได้ครับคืออย่าไป กด ย่ออ่ะ เมื่อกี้ก็คือเห็นแล้วใช่ไหมว่า stealth เวลายิงตอน stealth ก็จะได้ประสบการณ์เยอะกว่าเดิม2เท่า ซึ่งตอนนี้เป็นยังไงไม่รู้อัลฟา8ก็ยังไม่รู้นะครับ เลเวล7แล้วนะแต่ก็ยังไม่มี skill นะครับ โอเคไม่มีนะยังไม่มี skill โอเค ซึ่งในอนาคตนะครับที่อ่านดูเขาก็บอกว่าน่าจะมี skill เหมือน เกม WarZ นะครับ โอเค พยายามจะทำ พยายามไม่โกงแต่มันเล่นยากมากนะครับนี่คือทางขึ้นนะ ทางขึ้นก็ต้องแบบ ต้องพกไม้ตลอดอะดินก็ได้อะ แต่เราอ้าวไปไหนแล้ว ทางขึ้นก็คือวิ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไม้มาแปะไว้อันนึง เพราะไม่งั้นโดดไม่ถึงนะ ต้องแปะไว้อันนึงนะครับ เราก็จะกระโดดโป๊ะพอดี ซอมบี้จะกระโดด ไม่ถึงเรานะ ถ้าเราทุบไว้2ช่องนะ เห็นอันนั้นไหม คือว่าไม้อันนี้เนี่ยแหละ ถ้าสมมุติว่ามันโดนทุบนะครับ เขาขวานเล็กไปทุบนะครับ มันก็จะแบบยังไม่พังเลยนะครับ มันก็จะเป็นบล็อกอยู่อย่างนั้น มั้ง ไม่รู้ ขวานนี้ห่วย แต่ก็ใช้ดีในแรกๆนะครับ แต่อย่าใช้สู้เพราะว่า ระยะแรงมันแค่บล็อกเดียวนะครับ แล้วซอมบี้ เนี่ยเห็นไหม มันจะเหลืออย่างนี้อยู่ ไปยืนมันจะพังไหม ไม่พังนะครับ โอ้ล่วงไปนู่นแล้ว ซอมบี้ความน่ากลัวของเกมนี้ก็ ความน่ากลัวของซอมบี้ในเกมนี้คือ มันเดาทางไม่ได้อะ ไม่ใช่แบบวิ่งมาตูมตูม เมื่อกี้เห็นไหม ตอนที่ยิงน้อง เชียร์ลีดเดอร์คนนั้นน่ะนะครับ ขอกินยาหน่อย มาขอแก้ ความรู้นะครับ แต่ก่อนคือ มีอยู่คลิปหนึ่ง ที่ จะเห็นว่ามีอาการนะครับ เกิดอาการ ซอมบี้ขึ้น ซึ่งมียารักษานะ ซึ่งในคลิปก็มีแต่โง่นะครับ ก็ยาแต่ละอันเนี่ย อันนี้นะครับ มันแก้ความเจ็บปวด แก้ pain นะครับ painkiller แก้เจ็บปวดนะครับ ถ้าเราเจ็บปวด แต่ยังไม่เคยโดนอาการเจ็บปวดนะครับ เพราะว่าพอโดนซอมบี้ตีก็จะตายนะครับ ตีทีสองทีอะไรเงี้ยก็จะตาย ไม่ได้โดน ตีเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ bandage ก็อันนี้ครับได้เนาะ bandage นี่ก็คือจะเป็น first aid นะครับ healing อย่าพูดคำว่า healing นะครับ ขอโทษครับ healing เล็กน้อย แล้วก็ป้องกันอาการเลือดออกนะครับ ส่วนนี้คือ aloe vera cream นะครับ เราต้องไปเอาต้นไม้ไอ้ที่เป็น อากาเว่อะ มาทำอะนะครับ แต่เลือดมันจะ respawn เองด้วยนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้เยอะเร็วๆ อันเนี้ยนะครับ แก้อาการติดเชื้อนะครับ ฮิลด้วย มันจะ อ๋อ อาการติดเชื้อมีหลาย stage นะครับ โอเค ถ้าใคร เลือดลดก็ อาหารก็ช่วยได้นะครับ นี่บวกฮิว ผมยังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็ ลองหากันดู ถ้าใครสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ก็ มาถามได้นะ ถ้าผมไม่รู้จะหานะครับ บางอันมันคือต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้ผมเล่นเกมแท้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามาถามเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยบางทีผมไม่รู้นะครับ บางคนเขาเห็นว่าถาม มีน้องคนหนึ่งในคลิปนะครับ คลิปเก่ามาถามว่าครับ แคมป์ไฟยังไง ซึ่งเวอร์ชันนู้นกับเวอร์ชันนี้มันต่างกันนะครับ ตอนนี้ใช้ก้อนหิน ในการ craft นะครับ ก้อนหินธรรมดา อ๋อ ก้อนหิน เดินหาให้ก่อน เพราะว่าตัวเองก็เก็บแถวนี้ไว้เยอะเหมือนกันตอนแรก ครั้งแรกที่เล่นไม่ได้อยากจะโกงอะนะครับ ใช้ก้อนหินอย่างเงี้ย10ก้อนนะครับ เนี่ย กี่ก้อนไม่รู้9มั้ง เดี๋ยวลองเก็บ2ละ 3เนี่ยเห็นไหมครับ ขณะที่เราเก็บของเนี่ย ซอมบี้ก็จะเห็นเราเหมือนกัน ขณะที่ผมตัดไม้เนี่ย ซอมบี้ก็วนๆอยู่ แล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นี่แหละ ได้กี่ก้อนแล้ว 6ก้อนยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เอาจากนี้แล้วกัน Small stone ไม่มีหรอ เอ๊ะ มันชื่อ small stone ใช่ไหม S M นี่ไง อันนี้คือ เนี่ยนะครับ Z เนี่ยขึ้นแล้วนะครับ แคมป์ไฟ เป๊ะ นี่ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้แคมป์ไฟมา ตอนนี้ผมปิด เวลาคราฟไว้นะครับ เพราะว่าเหนื่อย <laughs> กว่าจะได้ไอ้ไม้เนี่ยนะครับ รอบบ้านแล้ว เนี่ยคือตัดตรงนี้มานะครับ ขนาดตัดซอมบี้ก็มา พอหมามาก็ตาย พวกนี้ยังโอเค เรายังวิ่งหนีได้นะ แต่หมานี่ไม่ต้องสืบเลย แล้วก็ เจอหมวกด้วยนะ เอาไปเก็บไว้ไหนวะ หมวกตอนแรกคิดว่าจะ drop ยากนะครับ drop ไม่ยากเลยนะหมวกอันนี้ เก็บไว้ไหนวะ อันนี้นะครับคือเบ้า ที่สร้างนะครับ เอามาสร้าง ingot นะครับ อันนี้ก็ทำไม่เยอะนะครับ เอาไว้ทำที่ทำอาหารนั่นเองนะครับ ไหนหมวกวะ เอ๊ะใส่ไว้ไหนลืมแล้วนะครับ นี่ไง นี่เจออยู่ในบ้านเองนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มากอ่ะ เพราะว่าตอนกลางคืน เราสามารถเหมือน ตอนกลางคืนเราจะใช้เนี่ย ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้เนาะ ก็เปิดได้สว่างนะครับ กด F เปิด โดยที่ในมือเราสามารถถืออะไรไว้ด้วยก็ได้นะครับ ก็เจอตามบ้านเนี่ยครับ ตามในหลังๆในกล่องๆก็เลือเอานะครับ ไม่ได้หายากเท่าไหร่ ในคลิปแรกอ่ะ คืนแรกเห็นใช่ไหมว่า ซอมบี้มันลืมนะครับ ถ้าเราปล่อยให้มันตีไปสักพักเนี่ย แล้วก็แต่เราอย่าทำตัวประเจิดประเจ้อนะ อยู่เงียบๆ ไม่เดิน ไม่เปิดกล่องอะไรเงี้ย เดี๋ยวซอมบี้มันก็จะลืมไปเอง ในบ้านที่มี หลังคาห้องใต้หลังคาอย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสที่ซอมบี้จะสปอนข้างในนะครับ เคยเจอหลายทีแล้วนะ ก็ระวังกันด้วยนะครับ อัลฟา8 ผมยังไม่ได้ศึกษานะครับ ยังไม่ได้เข้าไปดูว่ามีอะไรใหม่บ้าง แต่ ก็ เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย เก่าๆ ที่เห็นนะ อันนู้นไม่ใช่ซอมบี้นะ เห็นเขาบอกว่า action ของซอมบี้เปลี่ยนไปนะครับ อยากเห็นเหมือนกัน เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ ตะโกนเรียกซอมบี้ก่อน เขาอยู่นี่นะ ในเวลาเรายิงเห็นไหมครับ จะขึ้น ดูซ้ายมือ ซ้ายมือ ซ้ายมือล่าง ซ้ายมือล่าง ที่แผนที่เล็ก ที่จุดแดงๆ เห็นไหม เสียงมันดังกว่านะครับ ถ้าเป็น crossbow เนี่ย แต่ crossbow มันเบากว่านะ เบาแต่เสียงมันเบาด้วย เกมนี้มี headshot นะครับ ดังนั้นถ้าเราเล็งหัวดีๆเนี่ย ก็ทีเดียวก็ตายนะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูในวงนะครับ นี่ เห็นไหมเสียงไม่มีเลย ซอมบี้นี้แค่มันได้กลิ่นแล้วมันก็มายิงเราแล้ว มันก็มากินเราแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูปืนสั้นว่าดังแค่ไหนนะครับ ปืนสั้น ปืนสั้นก็ช็อตกันเนี่ย <laughs> ปืนพกนะครับ ดูในซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือข้างล่าง ก็ เอ้ย โอ้โห ดังพอๆกับ วงความดังก็เท่าๆกับ ปืนลูกซองนะครับ ดังเท่าๆกันเลย ก็ แล้วแต่ใครชอบอะไรแล้วกัน ก็คอสโบก็วิธีการ คราฟอยู่นะวะ เนี่ยนะครับ ก็ อันนี้ลูกมัน คราฟแม่มันยังไงฮะ ก็ไปหาในเว็บเอาเองแล้วกัน <laughs> ของผมไม่ครบนะครับ ก็ใช้ไม้ ใช้สติ๊กเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้เชือก ซึ่งตอนนี้ของผมไม่ครบนะครับ ซื้อสติ๊กไม่ครบ ทำให้ดูไหนๆก็บอกไปแล้ว โอเค นี่ครับ ตามเนี้ยก็จะได้มา 1 อันนะครับ นี่ อันเต็มเลย repair โดย stick ด้วย repair โดย stick อ๋อ เดี๋ยวนี้บอกแล้วนะครับว่าซ่อมโดยใช้อะไร นี่ ขึ้นแล้วนะครับ ซ่อมได้ นี่ก็ ดีว่ะ แล้วอันนี้ ปืนอย่างนี้ล่ะ ปืน weapon ใช้ weapon repair kit <laughs> ใช้ weapon repair kit เคยให้ดูแล้วเนาะ ในคลิปไหนสักคลิปหนึ่งแหละ crossbow เป็นอาวุธที่น่าใช้เลยแหละ เงียบ ความแรงอาจจะไม่เยอะ แต่อาศัยถ้าเรามือนิ่งๆนะ แล้วก็ ทำง่าย ลูกก็หาง่ายโดยใช้หินและขนนก ขนนกนี่ถ้าเราเดินดีๆครับ ในป่านี่หาได้เป็น100อันนะครับ แล้วตอนนี้มันสามารถสปอนของได้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะ ยิงไม่โดนหัวนะ ไม่ใช่อะไรนะครับ เห็นว่าซอมบี้มูฟ ไม่เหมือนเดิมแล้ว ยังเหมือนเดิมอยู่ โอเคครับ นิดๆหน่อยๆเนาะไม่รู้ จะทำอะไรอ่ะ จะทำคืนที่สองก็โกงไปแล้วอ่ะ ก็ ไม่ได้อยากจะโกหกว่าทำอ่ะ ก็เนี่ย แต่พวกนี้คือเป็นตัดตรงนั้นมาใส่นะครับ ก็ตอนแรกพยายามทำดีที่สุดแล้ว แล้วมันตายบ่อยเกิน ตายแบบตายบ่อยตายบ่อยจนแบบเฮียเหนื่อยอะไรเงี้ย ก็เลยเลิกนะครับ โอเคผมว่า ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ ไม่รู้ มีน้องมาขอเล่นนะครับ คือ พี่ไม่ชอบ ทุกคนนะครับ คือ ตอนนี้ไม่ได้อยากเล่น คือไม่รู้จะเล่นเกมนี้กับคนอื่นยังไงอ่ะ จะให้มาใช้ชีวิตร่วมกันก็ มันไม่ใช่เกมที่เล่นด้วยกันแบบพี่ครึ่งชั่วโมงนะอะไรเงี้ย มันไม่ได้อ่ะ ครึ่งชั่วโมงก็ได้มาอยู่บ้านแล้วก็อย่างเงี้ย แต่มันต้องแบบ 4-5 ชั่วโมงอ่ะ มันต้องเป็น caster กับ caster อ่ะ caster กับผู้เล่น ถ้าน้องไปเข้าห้องน้ำไปกินข้าวอะไรเงี้ย มันเสียเวลาพี่ไง เคยแต่ก่อนก็เคยนะครับ เคย เล่นกับ น้องคนนู้นคนนี้ แล้วก็ เล่นเกมนู้นเกมนี้ แล้วต้องมารอกัน แล้วเราไปรอเขา แล้วเขาก็มารอเราอะไรเงี้ย แล้วแบบบางทีเล่นเล่นเกมแล้วอยากดีดอูคูเลเล่ขึ้นมาเงี้ย แต่เราทำไม่ได้ไง แต่ถ้าเล่นคนเดียว เราก็ดีดได้นะ เห็นไหม เราก็ทำได้ใช่ไหม แต่ถ้าเราเล่นกับคนอื่นเราต้องแบบมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาไง เราไม่อยากเป็นตัวถ่วง เราไม่อยากให้คนอื่นรอไง ดังนั้นก็เลยแบบ เอาไว้วันไหนพี่แบบว่าโอเคแล้วกันนะ แล้วผม พี่แล้วกัน ส่งข้อความไปถึงน้องคนนั้น พี่ไม่ได้ดุ พี่ไม่ได้โหด แต่แบบถ้ามาคุยกันรู้เรื่องก็คุยรู้เรื่อง ถ้าแบบก็มันเราไม่อยากเล่นน่ะ บังคับเราได้ไงอ่ะ ไม่ใช่แบบ ผมไม่ใช่เป็น อะไรอ่ะ เปิดเซิร์ฟเวอร์ให้คนเล่น แต่ก่อนเคยเปิดแล้ว แล้วมันก็ไม่ถึงมาเล่นกัน ตอนนี้ก็เลยไม่อยากเปิดนะครับ แล้วเปิด เคยลองกับ คนเพื่อนน้องคนสนิทอีกคนหนึ่งให้ลองมาเข้าเขา อาการคือแหลกแหลกขนาดว่าวิ่งหนีซอมบี้ไม่ทันอ่ะ <laughs> ก็ โอกาสหน้าแล้วกันเกมอื่นที่มันเบาๆกว่านี้ แล้วถามหน่อย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงอยากเล่นกับผม ผมก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งแล้วยิงซอมบี้ก็ไม่ใช่ว่าจะแม่นนะโกงด้วย มาวิ่งตามกันเนี่ยเหรอ ชอบในฐานะคนทำคลิปแล้วกัน อย่าชอบในฐานะผู้เล่นเลย เป็นคนที่เล่นอะไรได้อ่อนๆนะครับ โอเค พอแล้วสำหรับการบ่นรำคาญสำหรับเสียงซอมบี้นะครับ มุกซอมบี้มันเปลี่ยนไปหรือไงเนี่ยฮะ เห็นไหมครับว่าทอชไม่ได้ทำให้ซอมบี้วิ่งช้านะ แต่ก่อนแสงไฟทำให้ซอมบี้วิ่งช้านะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ โอเค ผมว่าไปแล้ว เจอกันคลิปต่อไป โอ้ซื้อเกมมาเยอะมากค่ะช่วงนี้ เมียด่าชิบหายเลยซื้อเกมเนี่ย โอเค ผม แล้วบทนี้ก็ได้ฟัง โอเคแหละ โอเคแล้ว สวัสดีครับ ผมวาเจอกันคลิปต่อไป